สวัสดีค่ะ ร้านจุ๋มลาบเป็ดค่ะ ตั้งอยู่ ถนนแจ้งสนิทค่ะ อยู่บ้านท่าวารีตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะคะ ร้านเรามีบริการ อาหาร ประเภทเป็ดปลาค่ะ แล้วก็มีซุปหางบัวด้วย มี อาหารตามสั่ง
ใช้บริการเปิดเวลากี่โมงครับ
เปิดบริการเวลา 7 โมงเช้าค่ะ ถึง 5 โมงเย็นค่ะ
มีห้องเลี้ยงรับรองอะไรไหมครับ
มีที่เลี้ยงรับรอง ในสวนค่ะ
ครับ
เป็น โซนข้างหลังค่ะ
ด้านราคาอาหารเป็นไงครับ
ราคาอาหารก็ไม่แพงนะคะ
เคยคิดแถวนี้มีส่วนราชการเข้ามาจัดเลี้ยงจัดสัมมนาจัด
ค่ะส่วนมากส่วนราชการจะมาจัดเลี้ยงค่ะ
ก็
แบบ
อาหารที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ส่วนมากจะเป็น
อาหารที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็มีพวก ลาบปลาลาบเป็ดค่ะ แล้วก็ซุปหางบัวค่ะ
ครับงั้นขออนุญาตไปเดินชมรอบๆร้านนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ มี ลืมบอกไปมา มีอาหารตามฤดูกาล
ตรงนี้ก็จะเป็น
ดูจ้า
รายการอาหาร
ที่ทายไปลงอันนี้ เรื่อง รู้เลย
รายการอาหารของร้านจุ๋มลาบเป็ด
ป้าคุณไปยางเลย จะได้อธิบายคือว่านี่เป็นเรื่องอย่างแต่แม่นตลาด แม่ ค่ะ สวยด้วย
จะกาจะออกแบบบ้านนอกนะครับ ดูลักษณะร้านจะสะอาด
ก็ลงไปด้วยว่า
ถูกหลักอนามัย
จะเลี้ยงต้อนรับ
ครับเราจะเชิญท่าน
ได้
ที่ด้านห้องครัว
ขอให้ตัวบอก
เราจะเชิญท่านเข้ามา ชม สภาพบรรยากาศของร้าน ดูร่มรื่นน่า นั่งเป็นอย่างมากสวนจัดได้สวยงามมาก ทางเข้าหน้าร้าน โซนด้านขวามือ จะเป็นซุ้ม เฉพาะครอบครัวที่เข้ามา บรรยากาศใหญ่มากครับ ก็เป็นจัดเลี้ยง จะแขก มากันประมาณ10 กว่าคนก็นั่งในโซนนี้ ก็สวยงามดีครับร่มรื่น นี่อ่างล้างมือถูกหลักอนามัย โซนที่2จะเป็นโซนที่ซุ้มเล็กๆกระทัดรัดครับ โซนนี้ก็จะเป็นซุ้มที่น่านั่งสวยนะครับ จัดเป็นกันเองมาก ร่มรื่นมากเลยครับ มีซุ้มต้นไม้ เขียวร่มรื่นจริงๆนะครับ นี่เจ้าของร้าน เป็นตุ๊กตาน่ารักนะ นี่บรรยากาศอีกโซนหนึ่ง ถ้าเรามอง หันหลังออกไปก็จะเหมือน บ้าน ทรงไทยอีสานโบราณที่ หาดูยากนะครับ เอามาดัดแปลงเป็น ที่นั่งของลูกค้า ต้นไม้ร่มรื่นจริงๆ มี เรือโบราณ นี่ก็คือโซนใต้ถุน ของบ้าน ไทยอีสานโบราณด้วยที่เราได้ เสนอไปข้างต้น จะมีโต๊ะอีก รับแขกได้เป็นจำนวนมากเลยครับ อากาศก็เย็นสบาย ดูเป็นกันเองมากๆเลยครับเหมือนกับ ทานอาหารอยู่ที่บ้าน นี่โซนโต๊ะ ที่มา ประมาณ20 คนขึ้น เก้าอี้น่านั่งจัดเป็นระเบียบ ดูสวยนะ เรียบร้อยและสะอาดมาก ทุกโซนจะมี ทางกั้นเป็นแบบซุ้มต้นไม้เขียวทำให้ ดูเย็นตานะครับ มันก็อยู่ในบรรยากาศในสวน ร่มรื่น นี่เป็นอุปกรณ์ การจับสัตว์ของคนอีสาน เช่น ใส่ดักปลาหรือว่าข้องเก็บปลา มีหลายอย่างที่ เป็นแนวพื้นบ้านอีสานจริงๆครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมของ อุปกรณ์การเกษตรของคนอีสานโดยเฉพาะ นี่ก็เป็นซุ้ม ที่น่านั่ง โอ้ ซุ้มนี้มีชื่อด้วยนะครับ นี่ครับ ชื่อของซุ้มนี้ มีตะเกียงน้อย ต้นปาล์ม บรรยากาศเดินรอบร้านเพลินตาน่า ชมมากต้นไม้ก็สวยงามจริงครับเขียวชอุ่ม แซมด้วยตุ๊กตา ปูนปั้นน่ารักน่ารัก ร้านนี้ได้ผ่าน Clean Food Good Taste ของ กรมอนามัย ได้ป้ายรับรอง นี่คือ ที่ร้านคุ้มบ้านสวนจุ๋มลาบเป็ด